มาเด้อจ้า มาเก็บบักม่วงเนาะ บ่มีคนกินเนาะ หล่นถิ่มเบิดเนาะ มะม่วงนะจ๊ะ ใครอยากทานมะม่วง เห็นบ่นะ มันสิลากดินนี่ล่ะ โอ้ เสียงเครื่องบิน มาเด้อ มานอนเปล <laughs> เนี่ย วางอยู่อันหนึ่งเนี่ย เปลเอ้ย เปลนอน ใครไม่นอน จะจับตีก้น อยู่หัวไฮ่ปลายนา อยู่บ้านสวน นั่นบ่ ม่วงมันดกหลายพุ่น บ่มีคนกินนะ หลายๆ ก็กินบ่เบิด หล่นอยู่ ยินเสียงนกจิ้มปก ปกจิ้มปก ม่วง ม่วง ปลานะ ฉันก็นอนอยู่บนเปล คิดถึงเสมอ รักเธอเสมอ ห่วงเธอเสมอ คิดอยู่เสมอว่าเธอคือทุกลมหายใจ ม่วนบ่พี่น้อง ได้ยินบ่ ได้ยินเสียงนกบ่ นกจิ้มโปก นู่นป่าเห็ดนะ ไปหาเห็ดบ่คุณ นู่นป่าเห็ด มีต้นสะแบงนะ ต้นสะแบง ต้นเห็ดเผาะเกิดอยู่ตรงนั้นนะ มา ไผสิมานอนเปลนี่เห็นบ่ มีเปลให้นอนนะจ๊ะ มีมะม่วงให้ทานจ้า เฮ็ดแจ่วน้ำปลาหวานมานำเด้อ ฝนตก เมื่อคืนเมื่อวานอึ่งออกเต็ม แต่หนูบ่กินอึ่ง บันไดขึ้นบักม่วงนะ ไปที่มาเอา มีบันไดให้พร้อม เสียงรถอิหยังคือดังแท้ เสียงรถอิหยัง เสียงรถทำไมถึงดัง เห็นปลาบ่พี่น้อง ปลา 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 แสงตะวันสาดส่องบนฟ้า ได้ยินเสียงนกไหมจ๊ะ จักสิปลูกอิหยังดีเนาะ ต้นไม้ก็ซื้อมาปลูกแล้ว ปลูกบักม่วง มีหยังนี่ มีมะม่วง มีขนุน โอ้ จำบ่ได้จักมีหยังนี่ หลายอยู่ ไปค่ะ มา ชวนหมู่มานอนเปลนี่ มีคนมานอนเปลนำเลยนี่